นี่มานับมีอะไรลูกแม่อยู่ไหนแม่แก
แม่แกจะไปไหนได้ล่ะ เพราะพฤติกรรมของแกทำให้เราไม่กล้าออกไปเจอใคร มาทำไม บอกสิว่ามาทำไม
พอแล้วแม่ ผมทนไม่ได้อีกแล้ว ผมรักแม่เคารพแม่มากมันไม่ได้หมายความว่าแม่จะทำอะไรก็ได้ตามใจ ผมก็รักเมียผมเหมือนกัน ใครว่าเมียผมผมจะไม่ยอมเด็ดขาด อาชนาผิดอะไรอาชนาผิดตรงไหนถึงไม่ว่าเธอแบบนั้นจะว่าผมยังไงก็ได้แต่อย่าว่าเธอได้ไหม อาชนาไม่สบายอยู่นะผมก็เลย
นี่ฟังนะ วันนี้ลูกชายฉันมาทะเลาะกับฉัน เพื่อใครนั่นเหรอ เพื่อนางอาชนานั่น มานาบของแม่ เขาน่ะไม่เคยที่จะต่อว่าแม่ของเขาเลยด้วยซ้ำไป แต่ว่าเพราะนางอัญชนาคนเดียวแกถึงมาต่อว่าแม่ได้ขนาดนี้ ฮะ ตอนแม่พูดอะไรเมียแกจะเสียใจแกรู้บ้างไหมว่าอาชนาน่ะทำอะไรลงไปบ้างอาชนาน่ะพรากลูกชายของแม่ไป อาชนาน่ะพรากลูกชายของแม่ไปถึง2 คน ทั้งที่แม่มีลูกแม่กลับเหมือนคนที่โดนทิ้ง อาชนาทำลายชีวิตแม่ ถ้านางอาชนาตายไปได้แล้วก็แม่จะดีใจที่สุดเลย
พอแล้วแม่ ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว
อาชนาน่ะทำให้แกไม่กล้าพูดหรือทำอะไรมากสินะ แกถึงได้ลืมศักดิ์ศรีของตัวเองได้ถึงขนาดนี้น่ะ หลังจากแต่งงานแกไปอยู่กับเมียเหมือนกับคนใช้ไม่มีผิดเลย แกรับใช้พวกเขา แกมันหน้าไม่อายแกมันคนกลัวเมียแกไม่ใช่ลูกฉันแกเป็นพวกเกาะเมียกิน
งั้นเหรอ แม่มีสิทธิ์อะไรมาว่าผม แม่พูดอะไร แม่มีสิทธิ์อะไรที่ไปบ้านอาชนาแบบนั้นแม่มีสิทธิ์พูดด้วยเหรอ ผมกลับมาที่นี่หลังแต่งงาน ผมมาขอพรแม่ แล้วแม่ทำอะไรกับผม แม่ไล่ผมออกจากบ้าน ไหนล่ะความรักของคนเป็นแม่แม่คิดอะไรอยู่ แม่จะให้เราไปอยู่ไหน อาชนาก็ไม่สบายแบบนี้ผมพาอาชนา ไปที่บ้านเธอเพื่อรักษาตัว แล้วแม่ว่าอะไร ว่าผมเกาะเมียกินเหรอ ลองคิดดูนะว่าแม่ทำอะไรลงไป แม่พูดน่ะมันง่าย แต่แม่ไม่มีสิทธิ์มาว่าผมแบบนี้
อาชู วางนมเอาไว้เลยนะ อาชูแม่ไม่ได้ซื้อนมนี่มา ฉันซื้อเอง ฉันซื้อให้ลูกๆฉัน วินดแล้วก็กับฉัน
พี่มันจู
นี่ฟังนะ ถ้าเธอชอบดื่มนมนัก ก็ไปขอให้พ่อเธอซื้อมาสิ
นี่พี่ว่ายังไงนะ
ฉันก็ไม่รู้นะ เธออาจจะไปอ้างกับพ่อ ว่านมชงชาหมดก็แล้วแต่
นี่พี่ว่ายังไงนะ
ทำไมล่ะ รู้สึกแย่เหรอ นี่ฟังนะอาชู ถ้าเธออยากจะแสดงสิทธิ์อะไรล่ะก็ไปใช้ของของแม่เธอไม่ใช่ของฉัน ถ้าเธอใช้ของของฉัน ฉันน่ะจะไม่มีทางยอมเธออย่างแน่นอนเลยล่ะ จำคำฉันเอาไว้นะ เราให้คนอยู่ที่นี่ตามสบาย แต่อย่ามาขี้รถบนหลังคาก็แล้วกัน ปุณนี่ มานี่สิ มาเอานมไป อันนี้ กินให้หมดซะนะ โอเค เข้าใจไหม เอาไป กินระวังระวังนะมันร้อน ไปไป เรานะ ทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง เพื่อที่จะได้เลี้ยงครอบครัวของเรา แล้วคนที่จะมาแย่งชิงนะ พวกมัน ไม่มีสิทธินะ เราก็อยากจะมีคนมาเลี้ยงเราให้เราอยู่ฟรีๆเหมือนกันนั่นแหละ ฟังนะอาชู หลังจากนี้ถ้าต้องการอะไรขอฉัน ฉันไม่ว่าอะไร เธอเข้าใจแล้วนะ บ้านหลังนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ฉันเอาเงินของฉันเลี้ยงลูกของฉัน ไม่ได้ใช้เงินร่วมกันเข้าใจไหม อย่ามายุ่งกับของในบ้านฉัน เข้าใจด้วยนะ
นี่มานับ หายไปไหนมาเนี่ยไม่เจอฉันเลยในงานแต่งงานเราเป็นเพื่อนเก่ากันนะเราใช้เวลาด้วยกันตั้งนาน วันที่นายต้องการฉันที่สุดนายกลับทิ้งฉันไปลำบากคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยฉันนี่โกรธนายมากนายทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
อย่าว่ากันเลยเพื่อน ทุกอย่างมันเกิดกระทันหันมากฉันเลยไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกแม้แต่พ่อแม่ฉัน
แต่ว่ามานับฉันดีใจกับนายสองคนนะอาชนากับนายคบกันแล้ว แล้วนี่ นายอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันเจอลุงดาวบนดาเขาบอกว่าป้าสวิตาไล่นายออกไป นาย ฉันว่านายทำถูกแล้วล่ะที่ไปอยู่บ้านของแม่อาชนา เราต้องทำอะไรเพื่ออาชนาหน่อยนะนี่ฟังนะมานับ นี่มานับ ไม่ว่านายจะพอใจหรือเปล่านะแต่ฉันเข้าข้างนาย
ขอบใจมาก โอเคฉันไปก่อนละอาชนารอฉันอยู่
ตอนนี้มานับ ฉันมีข่าวดีมาบอกนะ ฉันติดต่อพ่อมานานแล้วเพื่อที่จะรื้อคดีโรงรถของเราอะนะ พ่อไปจ้างทนายดีๆมาแล้วเราจะได้เปิดคดีกันใหม่ถ้าพระเจ้าคุ้มครอง เราก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะ เราจะได้โรงรถเรากลับมาอย่างไงล่ะ
งั้นเหรอนี่ข่าวดีมากเลย ถ้าอย่างนั้นปัญหาหลายอย่างก็จะคลี่คลายแล้ว เป็นไงบ้างดาเมศสบายดีดาเมศทำไมโทรหาฉันเร่งด่วนแบบนี้ ที่จริงฉันอยากจะคุยเรื่องสำคัญหน่อย สำคัญเหรอ เรื่องอะไร เรื่องทรัพย์สิน ทรัพย์สินเหรอ ใช่ บ้านนายนะ ฉันพูดถึงบ้านนายนั่นแหละ มานับทำแบบนี้ฉันว่าเขาต้องพยายามฮุบบ้านของนายอย่างแน่นอนเลย ก่อนจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันว่านายไปคุยกับแม่นายหน่อยน่าจะดีกว่านะ
มันก็ใช่นะดาเมศ ฉันก็คิดแบบนั้นมาเหมือนกันนั่นแหละ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แล้วบ้านหลังนั้นก็เป็นชื่อของแม่ และวิโนจะเป็นคนแรก ที่จะได้รับต่อแต่ว่า
นี่วิโนตนายคุยกับแม่นายได้สบายอยู่แล้วเรื่องนี้ นี่ฟังนะวิโนตบอกแม่ว่าแม่ควรจะเอาสมบัติแบ่งให้ลูกๆเท่าๆกันนะมันจะได้ปลอดภัย
ดูสิ เราคิดว่าจะเอาบ้านมาทั้งหลังแล้วโอนเข้าชื่อเรา แต่ไอ้ดาเมศมันสารแน่ มันอยากจะได้สมบัติเหมือนกันละสินะ ไม่ ฉันไม่ยอม เราจะได้บ้านคนเดียว มันจู เงียบเอาไว้ก่อนนะ ตอนนี้เราจะพูดมากไม่ได้ ให้อาชนามันออกไปก่อน แล้วเรา ค่อยคิดกำจัดคนอื่นก็แล้วกัน วิโนด นี่มันเป็นโอกาสสำคัญเลยนะ บอกแม่สิ ว่าเราอยากจะแยกออกไปอยู่ข้างนอกนะ บอกแม่ด้วยว่า เราน่ะไม่อยากจะอยู่ที่บ้านหลังเดียวกันกับสองคนนั้นนะสิ มีอะไรล่ะ บอกแม่สิ
แม่พ่อ ผมอยากคุยด้วยหน่อย
อะไรเหรอ
ที่จริง
อาชู
อาชู อาชู อาชูอาชูอาชูมานี่มา อาชู อาชู นี่อาชูไม่เป็นอะไรนะดื่มน้ำหน่อย
เดี๋ยวจะเอายาให้นะ ดูสิ แสดงละครอีกแล้ว วินดนี่ก็น้องสาวป่วยนิดเดียว ถ้าเป็นห่วงเป็นใยกันขึ้นมาขนาดนี้ รักกันมากสินะพี่น้องคู่นี้แบบนี้ไม่ได้นะปัญหาเราชัดๆเลย วินด ฉันอธิบายให้ฟังแล้วนะคะทำไมไม่คุยกับพ่อกับแม่ล่ะ
เนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่นะและตอนนี้เนี่ย มันก็เกิดอะไรขึ้นมากมาย ฉันไม่กล้าที่จะพูดอะไรแบบนั้นออกมาในตอนนี้หรอกนะ
อะไรนะ
มันจูฉันจะคุยให้เองนะ แต่รอให้ถึงเวลาที่ถูกต้องกว่านี้ก่อน เพราะว่าอาชูไม่สบายอยู่
นี่ฟังนะ เธออย่ามาพูดเรื่องอาชูกับฉันเชียวอาชูรู้ดี ว่าตัวเองกำลังแสดงละครเรียกคะแนนสงสารอาชูทำแบบนั้นตลอดนั่นแหละ ถ้าเธอไปคุยกับพ่อกับแม่อาชูก็คงจะแสดงละครอีกรอบนะสิถ้าเป็นลมบ้างอะไรบ้างเธอไม่มีทางได้พูดออกไปแน่เราคงทำอะไรไม่ได้ลืมมันเถอะนะวินดลืมไปเลย เธอน่ะทำอะไรไม่ได้และเราเองนะ ก็คงจะทำอะไรไม่ได้ มันก็คงจะจบแบบนี้นั่นแหละ
นี่มันจูถ้าเราคุยตอนนี้อะไรมันจะแย่ลงทางบ้านจะเศร้ากว่าเดิม ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ย้ายไปบ้านเราก็ได้ดิ
อะไรนะ วิโนทเธอว่ายังไงนะ เราก็จะย้ายไปอย่างนั้นเหรอ ทำไมจะต้องย้ายไปด้วยล่ะ เออใช่ เธออาจจะลืมว่าเรานะปล่อยเช่าบ้านเก่าของเราแล้วมันให้รายได้ดีกับเรานะวิโนท แล้วนี่ก็คือบ้านของเราวิโนท ปัญหา มันต้องเกิดแน่ถ้าเราออกจากบ้านนี้ ปัญหามันเกิดตั้งแต่มานับกับอาชูมาที่นี่ล่ะ สองคนนั้น พวกมันน่ะจะต้องออกจากบ้านหลังนี้สิ เราจะออกไปทำไมกันล่ะเราจะไม่ออกเราจะไม่ออกจากบ้านหลังนี้แน่นอนวิโนท
โอ้พระเจ้า ยาวเป็นหางว่าวขนาดนี้เลย ฉันไม่รู้เลยนะว่าเราน่ะใช้จ่าย ไปเยอะขนาดนี้
มานาฟไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเธอคงจะรู้แล้วล่ะนะ ถ้ามานาฟยังอยู่ที่นี่แล้วก็ เขาคงจะเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดตามปกติอยู่แล้วอะ แต่ว่ามานาฟไม่อยู่แล้วนี่ เธอก็เป็นหัวหน้าครอบครัวไปสิและเธอก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็แค่นั้นเอง
ใช่ฉันต้องรับผิดชอบทุกอย่างแล้วแกล่ะทำอะไร
เฮ้ย
พูดมาก ไปแสดงละครไร้สาระของแกนู่นเลยไปหาเงินเอาเงินเข้าบ้าน
ก็ตอนนี้มันไม่มีงานใจจะทำยังไงเล่า
นั่นแหละประเด็นเลยตาแก แกน่ะมันไร้ประโยชน์ ถ้ามานาบอยู่กับฉันวันนี้เรื่องก็คงไม่เกิดขึ้น
เฮ้ยยังมีเวลานะสาวิตาเรียกมานับกลับมาสิ ถ้าเขากลับมาเนี่ยเขาจะช่วยแบ่งเบาภาระเราและเธอก็จะได้เลิกเครียดสักที ถ้ามานับไม่กลับมาแล้วใครจะจ่ายค่าใช้จ่ายเธอก็จะเครียดหัวระเบิดอยู่ดี
ฉันน่ะไม่มีปัญหาที่จะเรียกมานาบกลับมาหรอกนะ แต่ว่านางอาชนานั่นน่ะสิน่ารำคาญ
มันก็จริงนะ แต่ว่าแกเนี่ยต้องตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าแกจะทนกับอาชนาหรือว่า จะทนกับค่าใช้จ่าย สถิต ฉันพูดให้วินโนตเชื่อแล้วนะ
เรื่องอะไร
เรื่อง ขอส่วนแบ่งของบ้านเขายังไงเล่า
อะไรนะ
มาน้ำน่ะร้ายมากเลยนะ เขาไปที่บ้านนั้นเพื่อที่จะฮุบสมบัติ แล้วเราเนี่ยจะต้องตอบโต้ ทันทีที่วินโนตออกจากบ้าน แหล่งรายได้ของบ้านมันก็จะหายไป นี่สถิตไม่ว่านายจะเชื่อหรือเปล่านะ แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยเชื่อแล้ว ทุกคนรู้ว่ามานาฟอยากจะฮุบสมบัติเนี่ยนะ แล้วเราจะวางกับดักมานาฟให้ได้
นายบ้าไปแล้วเหรอ ฮะ ฉันไม่เข้าใจว่านายพูดเรื่องแบบนี้ออกมาได้ยังไง ไม่ว่านายจะมองมานะว่ายังไงแต่การทำบ้านแตกแยกมันผิดมากครอบครัวนั้นอยู่ด้วยกัน ครอบครัวนั้นอยู่ด้วยกันมาตลอดก็เลยมีความแข็งแกร่งนายคิดจะทำให้บ้านแตกได้อย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
คิดมากดาเมศ ฉันสงสารวินดวาชาวาชลี ทำไมคนพวกนั้นถึงเชื่อนายและทำอะไรแบบนี้
โทษทีนะสาธิต นายไม่คิดว่านายกำลังกล่าวหาฉันอย่างนั้นเหรอ
ฉันกล่าวหานายแน่เพราะว่านายน่ะผิดดาเมศ นี่ฟังนะดาเม่ อย่าถือสาฉันเลยนะ แต่ฉันพูดกับนายตรงๆเพราะฉันเป็นห่วง ถ้านายรู้ตัวทันเวลามันจะดีกับนายมากนายต้องรู้ตัวนะ
สถิตนายก็เป็นคนสนิทฉันเหมือนกัน ฉันเลยพยายามจะอธิบายให้นายฟังไงเล่า ฉันเข้าใจความสัมพันธ์ของเรานะ นายเป็นเหมือนพี่เขยฉัน
แล้วมานับล่ะ เขาไม่เป็นอะไรกับนายเหรอ นี่ดาเม่ ถ้านายมองว่าฉันเป็นพี่เขยถ้าเคารพฉันนักทำไมไม่เคารพมานาฟล่ะ ไม่แน่นายอาจจะมีอีโก้ก็ได้
นี่สถิต
ไม่อีโก้ของนายมันไม่เกี่ยวหรอกนะ ดาเม่นี่ฟังนะแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน อาชนากับมานาฟกำลังลำบากนะ พวกเขาต้องการคนสนับสนุนถ้าเราไม่สนับสนุนพวกเขา แล้วใครจะทำกันล่ะดาเมศถ้าเราสนับสนุนเขา ยังไงล่ะสายสัมพันธ์มันก็ยังจะแข็งแกร่งขึ้นนะ
ฟังนะสถิต ฉันไม่สนใจที่นายพูดหรอก
มานะ ทำไมจะต้องซื้อยามากขนาดนี้ด้วยล่ะ ยาพวกนี้น่ะมันไม่จำเป็นเลยนะ วิตามินมากมายเอามาทำไมกันแล้ว
นี่อาชนะฉันเชื่อหมอแล้วหมอทำงานหนักและเรียนจบหมอมาเขาต้องมีคำแนะนำที่ดี และฉันไม่อยากให้เธอเสียสุขภาพด้วยนะ
แต่มานะ
ฉันไม่ฟังเธอหรอกนะ
ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะ ฉันอยากจะเจอวันดูมากเลย วันดูน่ะพยายามที่จะให้เราน่ะได้ดีกันนะ หลังจากแต่งงานฉันยังไม่ได้เจอเลย
มันก็ใช่ เราไปกันเลยไหม
ไปได้เลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฉันเรียกตุ๊กๆดีกว่า นี่มานะ วันดูอยู่ใกล้ๆนี่เองอะ เราไปใน15 นาทีก็ได้นะ เดินไปก็ดีนะ
อาชนะนี่เธอไม่สบายนะแดดก็ร้อนอ่ะไม่อาชนะ
นี่มานะ ใครบอกกันว่าถ้าเดินแล้วจะไม่สบายนะฮะ ฟังนะ ฉันเบื่อที่จะนั่งนอนเฉยๆหลายวันแล้วนะ เราไปกันเถอะนะ
แต่ว่า
มานะมาเถอะ มาเดินกันเถอะนะ
เธอจะทำแบบนี้เพื่อประหยัดเงินใช่ไหม
มานะ เราเข้าใจกันและกันขนาดนี้นะ แล้วเราจะพูดให้มันยุ่งยากกันไปทำไมล่ะ
ไปเถอะ
นี่วิโนดเดี๋ยวก่อน
ครับพ่อ
พ่อขอคุยด้วยหน่อย
มีอะไร
เมื่อวานพ่อพอใจมากที่เห็นแกเป็นห่วงอาชูนะหลายวันที่ผ่านมานี่ แกเย็นชากับน้องสาวตัวเองเหลือเกินจนพ่อคิดว่าแกน่ะเกลียดอาชูซะแล้ว
นี่พ่อ ผมไม่ได้เกลียดอาชู อาชูเป็นน้องสาวผม ผมรักเธอเหมือนเดิมแหละนะถ้าอาชูทำผิดเราก็ต้องต่อว่าแต่ผมเกลียดอาชูไม่ได้ แต่ว่ามานาฟน่ะสิ ผมเนี่ยเกลียดมานาฟ เพราะว่ามานาฟเนี่ยเป็นคนไม่ดี
สาเหตุที่แกเกลียดมานาฟ เพราะมานาฟพาอาชูออกไปจากงานแต่ง เราก็เลยอับอายต่อหน้าทุกคน แกก็เลยเกลียดใช่ไหม ก็ได้ งั้นฟังนะลองเชื่อว่าแกมีเหตุผลที่แกเกลียดมานาฟแต่ว่าความจริงคืออะไร คืออะไร ฮะ ความจริงก็คือ มานาฟน่ะรักอาชูมาก สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือรอยยิ้ม ของอาชูนี่ใช่ไหม เราอยากจะให้อาชูมีความสุขมาตลอดแล้วมานาฟคนเดียวจะทำให้อาชูยิ้มได้
ผมรู้พ่อนั่นแหละที่ผมโกรธที่สุดเลย
อะไร
พ่อสมัยก่อนเราอยากให้อาชูกับมานาฟลงเอยกันมากแต่ว่าตอนนั้น เขาอ้างว่าเขาต้องดูแลชลาวนีแล้วก็ลืมความรักของตัวเองไป อยู่ดีๆเขาก็รู้ตัวขึ้นมาว่าเขาขาดอาชูไม่ได้แล้วรักอาชูมากมารู้ตัวในวันแต่งงานเนี่ยนะ แล้วชลาวนีที่สำคัญนักหนาล่ะ เขาแต่งงานกับอาชูและความรักและทุกอย่างที่มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขาใช่ไหม เขาจะทิ้งอาชูหรือว่ารักอาชูตอนไหนก็ได้ใช่ไหม ผมไม่เข้าใจเลยในสิ่งที่เขาทำ ผมคิดว่าสิ่งที่ดาเมศพูดเนี่ยมันต้องถูกต้องแน่นอน
อะไรนะ
ศาลไม่เข้าข้างมานาฟเขาเลยยอมรับอาชู เขาหลอกใช้อาชูเป็นโล่
วิโนด แกพูดแบบนี้ได้ยังไงฮะแกเนี่ยนะแกรู้ว่ามานาฟช่วยเราไว้ขนาดไหน แกพูดแบบนี้กับคนที่มีบุญคุณกับเราได้ยังไงวิโนดฮะแล้ว
วิโนด ไปกันเถอะค่ะ นี่ผักราคาเท่าไหร่เนี่ย
10 รูปีค่ะ
10 เลยเหรอ แล้วนั่นล่ะ มันฝรั่งนั่นล่ะ เออ เอามาเลยจ้ะ
จะเอามันฝรั่งใช่ไหม
ใช่เอามากิโลหนึ่งเอาสดๆนะ
ยังมีเวลานะสวิตาเรียกมานาฟกลับมาซะ เรื่องค่าใช้จ่ายจะได้แบ่งเบาไปบ้างนะเธอลองตัดสินใจเองก็แล้วกัน ลองคิดดูเอาละกันนะสาวิตา เธอจะทนค่าใช้จ่าย หรือว่า จะทนกับอาชนา
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องพอแล้ว ทุกอย่างครบแล้ว
อันนี้สุโรชนา สบายดีไหม เมื่อวานนี้น่ะ ฉันน่ะผิดมากเลยเนาะ ฉันไปที่บ้านของเธอแล้วก็ไปโวยวายแบบนั้นน่ะยกโทษให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจจะว่าเธอหรอกนะแต่ว่าฉันโกรธมากเลยต่างหากจะทำยังไงได้ล่ะฉันน่ะควบคุมสติไม่ได้เลยฉันจำไม่ได้ว่าทำอะไรด้วยซ้ำ ฉันน่ะต่อว่าเธอกับลูกสาวเธอเอาไว้มาก และถ้าพูดกันตามตรงนะฉันเองก็คิดว่ามานาฟน่ะก็เป็นฝ่ายที่ทำผิดซะเอง นี่อย่ามองฉันแบบนั้นสิฉันพูดจริงนะเขาเป็นลูกฉันแต่ว่าเขาผิดจริงไหนบอกซิว่ามันถูกเหรอที่จะหนีไปอยู่บ้านเมียตัวเองหลังแต่งงานถ้าเธอเป็นฉันเธอก็คงจะโกรธเหมือนกัน นี่ฉันพูดจริงนะฉันก็เลยคิดถึงอะไรหลายๆอย่างน่ะ ขอบอกอะไรหน่อยนะอย่าโกรธละกัน ถ้ามานาฟของฉัน จะต้องถูกลงโทษเธอน่ะ ก็ควรจะไล่มานาฟออกจากชีวิตของอาชนาซะ นี่ฉันพูดจริงนะ มันเป็นการลงโทษที่เหมาะสมกับมานาฟที่สุดแล้วล่ะ ไม่เชื่อฉันเหรอว่ามันมีแต่เธอเท่านั้นที่ทำได้น่ะ เชื่อฉันสิ ฉันน่ะ ไม่พูดโกหกกับเธอหรอก ฮะ
อันนี้ค่ะ
เท่าไหร่เหรอ
40 รูปีค่ะ
อ๋อ 40 รูปีอ่ะเอาไปสิสุรชนาเอาไป 40 นะ
เออเดี๋ยวฉันจ่ายเองนะ
ไม่จะจ่ายทำไมล่ะฮะเราไม่ใช่คนห่างไกลเลย มองว่ามันเป็นของขวัญจากฉันก็แล้วกัน คิดถึงสิ่งที่ฉัน เพิ่งจะบอกกับเธอไปให้ดีนะ โอเคไหม ฉันไปก่อนละ